มาติดตามกันนะครับในช่วง Green Business บริบทใหม่
ค่ะ
ธุรกิจสีเขียวสู่ความยั่งยืนนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องของอุตสาหกรรมธุรกิจของบ้านเรานะครับที่กำลังจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันบนเวทีโลก โดยการสร้างความยั่งยืนขึ้นมาเป็นจุดขายนะครับ ลองไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ประเทศไทยมีความเสี่ยงลำดับที่ 9 ของโลกที่จะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สร้างความเสียหายในวงกว้างต่อเศรษฐกิจไทย ที่มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคต ดังนั้นหลายภาคส่วนต้องร่วมกันรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่จะไปสู่ Net Zero ทางรอดของมนุษยชาติ โดยเฉพาะภาคธุรกิจต้องวางแผนรับมือเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้ พร้อมหยิบวิกฤตนี้พลิกให้เป็นโอกาสเติบโต ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม สังคม และมีบรรษัทภิบาล สร้างธุรกิจให้มีคุณค่าอย่างแท้จริงได้ การแก้ปัญหาเรื่องความยั่งยืนไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่ง ต้องอาศัยความร่วมมือกัน ทั้งภาครัฐ ผู้กำกับดูแล นักลงทุน ภาคธุรกิจ ผู้บริโภคและสถาบันการเงิน เป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้โลกใบนี้เปลี่ยนผ่านได้
ในประเทศไทยของเราครับพอพูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตนั้นต้องเรียนว่าวันนี้เราได้มีกลไกการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตทำขึ้นมาเรียบร้อย อยู่ในการพิจารณานะครับของสำนักนายกรัฐมนตรีในการปรับ fine tuning อยู่ มีระเบียบการซื้อการขายการถ่ายโอนคาร์บอนเครดิตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับและในปัจจุบันนั้นเนี่ยในตลาดคาร์บอนเครดิตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นเนี่ยเรามีปริมาณ greenhouse gas ที่ได้รับการรับรองว่าเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 14 ล้านตันนะครับมีโครงการเขาเรียกว่า TVER ครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ Thailand Voluntary Emission Reduction เป็นโครงการที่จะมาประเมินครับว่าธุรกิจหรือกิจกรรมของเรานั้นเนี่ยมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากแค่ไหน นั้นวันนี้ครับผมเชื่อมั่นในกำลังของพวกเราทุกคนที่อยู่ในนี้ ทุกท่านเป็นผู้นำองค์กร เป็นธุรกิจ เป็นในทุกๆ sector ที่เข้ามารวมตัวกันอยู่ทั้งในออนไลน์และอยู่ในห้องนี้ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สถานะ Net Zero GHG
ต้อง work ต้องทำงานร่วมกับคนที่เขามีเป้าหมายเดียวกับเรานะคะอันนี้ขออนุญาตพูดในมุมนี้ค่ะ work กับลูกค้าของเรานะคะที่เขามีเป้าหมายเดียวกับเรา และ work กับซัพพลายเออร์คนที่เป็นคนให้วัตถุดิบหรืออะไรกับเรา ว่าเธอก็ต้อง sustainable เหมือนกันนะ เธอต้อง apply concept ของ ESG และ sustainability เหมือนกัน สิ่งใหม่ ๆ เหล่านี้เนี่ยต้องคิดให้ได้ ว่าถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันจะสเกลหรือมันจะขยายกำลังการผลิตได้แค่ไหน นะคะต้องทำให้มันสเกลได้ด้วย สุดท้ายค่ะ low cost of financing ไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยถูกนะคะ ไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยถูก เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนอกเหนือจากดอกเบี้ยถูกแล้วคือการวางแผนการเอาเงินทุนหรือสินเชื่อเข้ามาให้เหมาะกับจังหวะของตัว เหมาะกับ stage ของธุรกิจของตัว
ธุรกิจที่สามารถชนะใจผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน อาจไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรเพื่อประโยชน์ของบริษัทเพียงอย่างเดียว แต่ต้องพัฒนาธุรกิจให้เป็นมิตรกับสังคม สิ่งแวดล้อมและโลก สนับสนุนให้เกิดความยั่งยืนระยะยาว โดยต้องเริ่มที่ทัศนคติเป็นอย่างแรก ว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนกับการเติบโตของธุรกิจต้องไปด้วยกัน นอกจากจะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในระบบเศรษฐกิจแล้ว ยังช่วยรักษาความมั่นคงทางสังคม และสร้างความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมกลับมาได้
การจะสร้าง Impact ที่แท้จริงและการเติบโตที่ยั่งยืนเนี่ยมองแคบ มองสั้น และทำคนเดียวเนี่ยไม่ได้ ความร่วมมือจะแข็งแกร่งได้ ต้อง win-win กันทุกฝ่าย คือภาคีทั้งหมด สิ่งแวดล้อมและก็สังคมส่วนรวมเนี่ย ไปด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงรอบด้านที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เนี่ยแท้จริงแล้วกำลังเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ ให้มากมาย มากกว่า Circular Economy Green Economy Zero Emission Economy กำลังเป็น New S Curve Climate Tech Food Tech หรือ EdTech Education Tech เป็นเป้าสำคัญของกองทุน Venture Capital ที่มุ่งผลตอบแทนทางการเงินและผลกระทบเชิงบวกต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ทางแบงก์ชาติเองก็ ตอบรับในเรื่องของคณะทำงานชุดนี้ ด้วยการออกที่เราเรียกว่า Green Direction Paper เมื่อ สิงหาคมปีที่แล้ว อย่างน้อยเนี่ยจะทำให้ธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยประเมินนะครับความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการปล่อยสินเชื่อหรือ financing ได้นะครับเขามีความเสี่ยงอะไรบ้าง เขามีโอกาสอะไรบ้างในการดำเนินการธุรกิจอย่างนั้นนะครับแต่สำคัญที่สุดคิดอย่างเดียวไม่พอครับ วัตถุประสงค์ที่ออก Direction Paper นี้ก็คือว่าตั้งใจและมุ่งมั่นให้สถาบันการเงินเนี่ยออกผลิตภัณฑ์นะครับหรือการให้บริการที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม ต้นปีที่ผ่านมาก็คือมีการไปเดินสายนะครับกับสถาบันการเงิน กับทางภาคธุรกิจ กับทางภาครัฐ เพื่อจะทำให้เรื่องที่เป็นนามธรรมตรงนี้เนี่ย จับต้องได้และเป็นรูปธรรมมากขึ้น
Sustainability ถือเป็น License to Grow หรือใบอนุญาตสำคัญ เบิกทางธุรกิจสู่ความยั่งยืน เป็นการเติบโตที่ทุกคนต้องการและมีคุณภาพมากกว่าเดิม ควบคู่ไปกับความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เหลือเพียงทุกภาคส่วนหันมาผนึกกำลัง ลงมือทำเพื่ออนาคตของลูกหลานไทย
การสร้างธุรกิจในยุคปัจจุบันนะคะในหัวใจ Green Business เนี่ยนะคะสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่นะคะท่านเองก็สามารถศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้กันได้ละค่ะเพื่อพัฒนาธุรกิจให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ